สื่อญี่ปุ่นอึ้งชนาธิปปรับตัวเข้ากับแข้งตัวท็อปฟรอนตาเล่ได้ดีเหลือเกินแถมออกบอลกันอย่างไวพร้อมยกนี่คือดีลที่น่าจับตาที่สุดในเจลีกสิทธิโชคภาโสสู้เต็มที่ที่ FC ริวกิวใน J2 สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับในคลิปนี้มาอัปเดตเรื่องของพี่เจชนาธิปกันเหมือนเดิมรวมไปถึงมีเรื่องของสิทธิโชคภาโสมาฝากกันด้วยแต่ช่วงแรกนะครับฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันด้วยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจเดี๋ยววันศุกร์มาไลฟ์สดแจกเสื้อกันฝากติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ไม่รอช้าเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับในช่วงแรกของคลิปนี้นะครับไปอัปเดตความเคลื่อนไหวของพี่เจชนาธิปสงกระสินนะครับกัปตันทีมชาติไทยในการไปค้าแข่งกับคาวาซากิฟรอนตาเล่โค้ชทีมเจลีกในยุคนี้นะครับแล้วก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันเกมแรกของคาวาซากิฟรอนตาเล่ในปีนี้เดี๋ยวจะลงเล่นในศึกฟูจิฟิล์มซูเปอร์คัพที่จะพบกับอุระวะเรดเดมอนในวันที่ 12 กุมภาพันธ์เวลา 11:30 น.นะครับซึ่งเกมนี้สำคัญสำหรับพี่เจชนาธิปและฟรอนตาเล่อย่างมากนะครับเป็นการประเดิมก็รอลุ้นว่าพี่เจจะได้ลงหรือเปล่าและจะได้แชมป์กับฟรอนตาเล่หรือไม่นะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยถ่ายทอดสดกันแบบจัดเต็มนะครับทาง YouTube และ Facebook สยามสปอร์ตรวมไปถึงทาง AIS Play แล้วก็มีฟรีทีวีอย่าง PPTV นะครับติดตามเกมเนี้ยสื่อญี่ปุ่นให้ความสนใจอย่างมากรวมถึงแฟนบอลนะครับเพราะว่าทั้งคาวาซากิฟรอนตาเล่และอุระวะเรดเดมอนเนี่ยคือ2ทีมยักษ์ใหญ่ในฟุตบอลเจลีกและคาดหมายกันว่า2ทีมนี้จะลุ้นแชมป์เจลีกสนุกนะครับรวมไปถึงแฟนบอลนี่ก็เข้าไปจับจองตั๋วเข้าชมเกมในที่สนามนิสสันสเตเดียมกันเต็มที่เลยนะครับเป็นเกมที่น่าสนใจจริงๆอย่าลืมติดตามนะครับโดยตอนนี้เนี่ยการฝึกซ้อมที่ฟรอนตาเล่ของพี่เจชนาธิปก็เข้มข้นสุดๆตอนนี้เขาจะเน้นการแท็กติกฝึกซ้อมมากๆเลยนะครับทั้งวิธีการเข้าทำเกมรุกแล้วก็แท็กติกที่จะใช้เจอกับอุระวะเรดเดมอนเรียกได้ว่าพี่เจชนาธิปซ้อมเข้มข้นสุดๆเท่าที่ได้มาค้าแข้งที่ฟรอนตาเล่เลยนะครับช่วงนี้ก่อนที่ล่าสุดเนี่ยจะเป็นสื่อญี่ปุ่นอย่างโซเกอร์คิติอุเอะเนี่ยเขาออกมาชื่นชมว่าชนาธิปสงกระสินเนี่ยเป็นนักเตะที่ปรับตัวเข้ากับทีมฟรอนตาเล่ได้ไวแถมยังสนิทสนมกับนักเตะตัวท็อปของฟรอนตาเล่หลายคนทั้งเลอันโดดามิเยาอากิฮิโร่ อินางะเรวตะโอชิมะเคียวเฮโนบริซาโตะรวมไปถึงชินทาโร่คุรุมายะซึ่งการสนิทสนมกับนักเตะเหล่านี้เนี่ยทำให้ชนาธิปได้เรียนรู้เรื่องของฟุตบอลอะไรหลายๆอย่างทำให้เขาปรับตัวเข้ากับทีมได้เป็นอย่างดีซึ่งเขาก็ยอมรับว่าโอ้โหชนาธิป ปรับตัวเข้ากับนักเตะฟรอนตาเล่ได้ไวจริงๆทั้งที่อยู่ได้ไม่นานนะครับเขาชื่นชมในความที่ชนาธิปพร้อมจะเรียนรู้ในเรื่องของฟุตบอลแล้วก็เป็นนักเตะที่ friendly ยิ้มเก่งเขาชื่นชมเรื่องนี้จริงๆเลยนะครับทางฝั่งสื่อญี่ปุ่นนอกจากนี้นะครับสื่อญี่ปุ่นเนี่ยเขายังบอกอีกว่าโหการที่ชนาธิปได้ ไปเล่นลิงชิงบอลร่วมกับแข้งตัวท็อปของฟอนตาเล่นะครับอย่างดามิยาวเอนางะโอชิมะอะไรพวกเนี้ยทำให้ชนาธิปจะมีฝีเท้าที่พัฒนาขึ้นรวมไปถึงลิงชิงบอลในกลุ่มเนี่ยที่พี่เจชนาธิปไปอยู่เนี่ยทางสื่ออย่างซ็อกเกอร์เนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นลิงชิงบอลที่เขาได้ดูการฝึกซ้อมเนี่ยมันเป็นลิงชิงบอลที่ไวมากๆนะครับแทบจะไม่มีเวลาหายใจเลยคือบอล first touch จ่ายจังหวะเดียวคือใครเป็นลิงเนี่ยเหนื่อยและอย่างนักเตะฟอนตาเล่นี่เท้าสู่เท้าไวมากๆเขาบอกว่าการเล่นลิงชิงบอลในแต่ละครั้งเนี่ยใช้เวลาเพียง15วินาทีฟุตบอลเนี่ยเดินทางอย่างรวดเร็วลิงชิงบอลลิงเนี่ยแทบจะหาบอลไม่เจอและสุดท้ายมักจะโดนทำโทษทุกครั้งถ้าใครเป็นลิงแล้วไม่สามารถตัดบอลได้ และมันตัดบอลยากจริงๆนะสื่อเขาบอกว่าการจ่ายบอลของนักเตะฟอนตาเล่ยอดเยี่ยมและชนาธิปก็เป็นหนึ่งคนที่จ่ายบอลได้ดีนะครับฟุตบอลแม่นยำอย่างมากผมบอกแล้วนะครับว่าฟอนตาเล่เนี่ยเรื่องของ basic พื้นฐานของพวกเขาเนี่ยคือ number one ของฟุตบอลเจลีกนะครับการฝึกซ้อมตามแบบฝึกฟอนตาเล่เนี่ยมันทำให้ basic แน่นขึ้นคุณไปดูลิงชิงบอลของฟอนตาเล่ครับโคตรไวโอ้แล้วพี่เจชนาธิปก็ทำได้ดีนะครับปรับตัวได้ดีเนี่ยจนสื่อญี่ปุ่นออกมาชื่นชมจริงๆ เขาบอกว่าแต่ละครั้งก่อนที่บอลจะเสียเนี่ยฟอนตาเล่จะจ่ายบอลไปมา15วินาทีและจ่ายบอลแม่นยำและจ่ายกันได้หลายครั้งนะครับเขาบอกว่านี่จะเป็นจุดแข็งที่น่าสนใจของฟอนตาเล่ในการไล่ล่าแชมป์เจลีกปีนี้นะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีนักเตะอีกหนึ่งคนที่เราต้องพูดถึงเขาหน่อยนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่พี่เจชนาธิปจะได้ประสานงานนะครับเขาคนนั้นก็คืออากิฮิโร่ อิเอนางะนะครับคนนี้หลายคนคงชื่นชอบนะครับปีกขวาตัดในเล่นบอลไปเคี้ยวหมากฝรั่งเทคนิคทักษะนี่นิ่งสุดๆเลยนะครับผมพากย์ทีไรเนี่ยโคตรเพลินสำหรับอิเอนางะนะครับ มันมีสถิติที่ต้องบอกว่านักเตะคนนี้สุดยอดมากกับทีมฟอนตาเล่นะครับฟอนตาเล่เนี่ยเขาเป็นทีมที่มีอัตราการผ่านบอลเฉลี่ยต่อ1เกมในเจลีกปีที่แล้วเนี่ยสูงสุดๆเลยนะครับด้วยจำนวน 673.66 ครั้งต่อเกม หนึ่งในนักเตะที่ได้บอลเยอะที่สุดในทีมฟอนตาเล่จากการจ่ายบอล 673 ครั้งเนี่ยเขาคนนั้นก็คืออากิฮิโร่ เอียนางะนะครับเขาบอกว่าตลอดทั้งการเล่น 37 เกมในปีที่แล้วของเอียนางะเนี่ย เขาคือนักเตะที่ได้รับบอลจากเพื่อนมากที่สุดในทีมเลยนะครับเอียนางะเนี่ยจะได้บอลประมาณ 82.80 ครั้งต่อ 1 เกมเกือบ100 ครั้งต่อ 1 เกมอ่ะสถิติสุดอ่ะจริงๆคนเนี้ยผมบอกเลยว่านี่เป็นนักเตะที่นักฟุตบอลไทยสามารถเรียนรู้สไตล์ได้นะครับไม่ต้องใช้พละกำลังเยอะแต่ครองบอลเหนียวทักษะเบสิกโคตรแน่นและมีประสิทธิภาพสอดไปยิงหรือเปิดให้เพื่อนทำประตูได้หมด ถ้าพี่เจชนาธิปเรียนรู้จักนักเตะอย่างเอียนงะได้เยอะเนี่ยผมบอกว่าพี่เจเนี่ยจะพัฒนาฝีเท้าแบบก้าวกระโดดได้เลยนะครับอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของเอียนงะแล้วก็มีอีกหนึ่งสื่อของฟุตบอลญี่ปุ่นที่ผมรวบรวมมาให้เลยนะครับในคลิปนี้ก็เป็นฟุตบอลชาแนลนะครับก็เป็นสื่อลูกหนังของญี่ปุ่นอีกหนึ่งสื่อชื่อดังนะครับเขาออกมาเปิดเผย 5 นักเตะการย้ายทีมที่น่าสนใจในเจลีกปีนี้เนี่ย เขาออกมายกเลยว่าการที่ชนาธิปไปอยู่กับคาวาซากิฟรอนตาเล่เนี่ยคือดีลที่น่าจับตามองที่สุดในเจลีกและในทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่เพราะเป็นดีลที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยนักในฟุตบอลญี่ปุ่นกับการที่จะทุ่มนักเตะเป็นหลักร้อยล้านแต่ชนาธิปทำให้เกิดขึ้นได้เป็นดีลที่น่าจับตานะครับโดยสื่อดังกล่าวก็บอกว่าแม้ว่าชนาธิปเนี่ยจะเป็นนักเตะที่มีสรีระที่ค่อนข้างเล็กสูงประมาณ 158 เซนติเมตรแต่ก็ถูกทดแทนด้วยเทคนิคการเล่นในระดับสูงรวมไปถึงมีความเร็วอีกทั้งยังเป็นนักเตะที่เลี้ยงบอลไปกับบอลได้ดีจินตนาการการเล่นสูงเกมรับคู่แข่งจับทางยากเล่นได้หลากหลายตำแหน่งในเกมรุกซึ่งจะเป็นนักเตะคนสำคัญที่สโมสรฟรอนตาเล่คาดหวังเนื่องจากเป็นนักเตะที่เล่นฟุตบอลง่ายฉลาดเข้ากับระบบทีมแต่ก็มีหนึ่งสิ่งที่ค่อนข้างน่ากังวลก็คือเรื่องของอาการบาดเจ็บที่เป็นปัญหาของชนาธิปในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาสื่อฟุตบอลชนะก็ทิ้งท้ายว่าถ้าเกิดชนาธิปไม่เจอการบาดเจ็บเล่นงานและฟิตสมบูรณ์เหมือนตอนอยู่เจลีกกับซัปโปโรช่วงปี 2018-2019 เนี่ยเขามั่นใจเลยว่าชนาธิปจะประสบความสำเร็จกับคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับโอ้โหนี่เป็นสื่อญี่ปุ่นที่ ออกมาเปิดเผยก็ happy นะครับการที่ได้เห็นสื่อญี่ปุ่นยอมรับในตัวชนาธิปขนาดเนี้ยเป็นเรื่องที่ดีนะครับนอกจากนี้ครับสื่อญี่ปุ่นยังบอกอีกว่ายังมีนักเตะอีกหลายคนที่น่าสนใจโดยเฉพาะทัตสึกิเซโกะที่ฟรอนตาเล่ดึงมาจากโยโกฮาม่า FC ถ้าเกิดคนนี้พัฒนาได้ก็จะเป็นอนาคตทีมชาติญี่ปุ่นคนต่อไปได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของพี่เจชนาธิปกับฟรอนตาเล่ที่ผมนำมาอัปเดตกันนะครับเห็นได้ชัดว่าโอ้โหสื่อญี่ปุ่นเนี่ยเขาเกาะติดพี่เจชนาธิปทุกวันจริงๆนะครับตามทำข่าวตลอดแล้วก็ขอบคุณข้อมูลด้วยจากทางฝั่งเว็บไซต์สยามสปอร์ตนะครับอ่ะ เรื่องราวของพี่เจชนาธิปกับฟรอนตาเล่ในคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันจากนั้นมาปิดท้ายกันที่เรื่องของเจ้ายาสิทธิโชคภาโสกับ FC ริวกิวกันหน่อยนะครับเป็นปีที่ผมมองว่าจะได้เห็นสิทธิโชคภาโสลงสนามในฟุตบอล J2 เยอะมากขึ้นกว่าปีที่แล้วแน่นอนเพราะเขาเนี่ยไปปรับตัวกับทีมในช่วง pre-season และสิทธิโชคภาโสก็มีความสุขรวมไปถึงเขาก็มุ่งมั่นตั้งใจเต็มที่อย่างมากนะครับที่อยากจะเป็นตัวหลักให้กับ FC ริวกิวปีที่แล้วเนี่ยโอกาสลงไม่เยอะแต่ลงมาแต่ละครั้งก็ถือว่ามีมิติมีบทบาทใหม่ๆที่น่าสนใจนะครับล่าสุดผมมีภาพของเจ้ายาสิทธิโชคภาโสกับการถ่ายแบบกับทีม FC ริวกิวมาฝากกันนี่ครับเท่มากๆสำหรับน้องยาดูครับท่าแต่ละอย่างเนี่ยน่ารักด้วยการเป็นคนไทยก็เป็นสไตล์นี้ครับและดูรอยยิ้มผมว่าเขามีความสุขมากขึ้นนะสำหรับสิทธิโชคภาโส และผมคิดว่าเขาก็ปรับตัวเข้ากับทีมได้ดีและจากบทสัมภาษณ์ต่างๆเนี่ยเขายืนยันว่าเขาพร้อมสู้อย่างเต็มที่ในปีนี้เพื่ออยากจะพาทีมเลื่อนชั้นและเขาเนี่ยตั้งเป้าอยากเล่นเจลีกลีกสูงสุดของญี่ปุ่นเหมือนพี่เจชนาธิปเหมือนพี่อุ้มธีราทรสักครั้งแล้วผมคิดว่านักเตะคนนี้ไม่ธรรมดานะครับการที่เขาไปอยู่กับฟุตบอลญี่ปุ่นมาพักใหญ่ๆและเขาเก่งขึ้นแน่นอนสำหรับสิทธิโชคภาโสให้จับตามองให้ดีนะครับแต่ผมดูภาพของสิทธิโชคภาโสเนี่ย คุณคิดเห็นเหมือนผมไหมเขาเหมือนนักเตะญี่ปุ่นเลยครับการไว้ผมไว้หนวดถ้าเกิดไม่บอกว่าเป็นนักเตะไทยนี่ผมนึกว่าเป็นนักเตะญี่ปุ่นไปแล้วนะครับโอ้โหไปอยู่ที่ญี่ปุ่นนานเนี่ยจนกลืนกับคนญี่ปุ่นไปแล้วนะสำหรับสิทธิโชคภาโสก็ติดตามและให้กำลังใจเชียร์เจ้ายากันได้แบบเต็มที่นะครับใน J2 ถ้าเขาได้รับโอกาสลงเล่นก็เป็นเรื่องที่ดีต่อวงการฟุตบอลไทยจริงๆนะครับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันในช่องต้องซุยฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมต้องภานุวัฒน์กันด้วยนะครับเดี๋ยวไลฟ์สดแจกเสื้อเนี่ยกำหนดวันมาแล้วนะครับวันศุกร์นี้ติดตามกันได้นะครับเดี๋ยวจะมีเสื้อฟุตบอลทีมชาติไทยเสื้อไทยลีกมาแจกร่วมๆ10รางวัลฝากติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ